ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข <coughs> ลาวพัฒนาของแม่ยายนงนะพี่น้องเด้อ ครับของแม่ยายนงงวดที่ผ่านมา เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้นะพี่น้อง ครับ งวดวันที่สองที่ผ่านมานะครับเนาะพ่อแต้มก็เลยบ่ได้ลงนะพี่น้องบ่รู้ว่าเข้าหรือบ่เข้า นะครับ เอาแต่ว่างวดก่อนนั่นลงอยู่เนาะพี่น้องเนาะหลุด ครับงวดวันที่ห้ามาเบิ่งนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะว่า อันพ่อเพชรเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับนี่คืองวดวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สองพฤษภาคมหกแปดลาวพัฒนาออก สองสามสี่ สี่ศูนย์เก้า ครับเลขล่างก็ออกสี่สี่เนาะพี่น้องเนาะเป่า นะครับ อ่ะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นได้มาตัวใดนะครับ ของแม่ยายนงนะครับ ครับวันจันทร์ ครับ แม่ยายนงนะพี่น้อง เด่นบนล่างนะพี่น้อง ครับ เลขเด่นหรือว่าเลขติดบนล่างมี สอง เก้า ศูนย์นะครับ อ่ะพี่น้อง เด่นบนล่างนะพี่น้องเนาะ เน้นที่เก้าเด้อพี่น้องเด้อ เก้ามาแล้วจะมาอีกบ่พี่น้อง ครับอันนี้ชุดวินนี่พี่น้อง แปด ห้า หก เจ็ด สี่นะครับนี่คือชุดวินนะครับ ครับชุดวิน ครับมาเบิ่งจับคู่ได้พี่น้องเด้อ สอง สองเก้า สองแปด สองห้านะครับ สองสี่ เก้าห้า เก้าแปดนะครับ โอ้ ครับสัตว์อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์นะพี่น้องวันนี้ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์หกนะครับ ครับวันนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเนอะ เน้นให้ที่สองนะพี่น้องติดสอง ครับสองเก้า สองแปด สองห้านะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เอา เก้าชุดเก้าหางมักสอบตัวใดกะพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำนะครับ ครับวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ห้าพฤษภาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาแม่ยายนง เด่นบนล่างสองเก้าศูนย์เน้นที่เก้าพี่น้อง <coughs> ที่จริงก็มีเก้าห้าเก้าแปดได้พี่น้องเด้อติดแปดโอติดเก้านะครับ ชุดวินกับแปดห้าหกเจ็ดสี่นะพี่น้องเนาะ เอาเน้นสองเก้าสองแปดสองห้านะครับ ครับพ่อแต้มก็ให้ปังปังคอยเข้า ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อพอ เพชรเพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับ โอ้คือมั่วดิเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้เอาสัตว์แล้ว ครับเด่นเด้อพี่น้องเด้อสองเก้าศูนย์เน้นที่เก้า ครับชุดวินแปดห้าหกเจ็ดสี่ ครับจับคู่สองเก้าสองแปดสองห้าสองสี่เก้าห้าเก้าแปดศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์หกนะพี่น้องเนาะเก้าชุดเก้าหาง ครับลาวห้าพฤษภาคมหกแปดยายนง พี่น้อง <laughs> ครับ เอาจังไดก็คอยปังๆนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ นะครับแล้วก็ขอขอบคุณแม่ยายนงหลายๆที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม